รนารีนะคะได้จัดโครงการพัฒนาความสัมพันธ์และทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พันเอกกิติศักดิ์บุญพระธรรมชัยรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเปิดโครงการพัฒนาสัมพันธ์และทัศนคติที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาเงื่อนไขชายแดนโดยมีนายสมภพว่องวัฒนกิจในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการและชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งร้อยห้าคนรวมทั้งหัวหน้าหน่วยประสานงานพื้นที่กัมพูชาไทยประจำช่องอานม้าเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีการจัดพบปะเจรจาและทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้นำหน่วยทหารหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนซึ่งจะนำไปสู่การส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอาทิการลักลอบค้ายาเสพติดการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเพื่อลดปัญหาความมั่นคงในอนาคตเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนประชาคมอาเซียนค่ะ